เห็ดปวกงามๆผักติ้วงามๆพี่น้องรังแตกนี่แหละ
เอายางไหมน่ะ
เห็ดแบบเป็นเห็ดหนังว่าอยู่หมองนี้ แบบนี้ เห็ดแบบนี้ ถือว่าดอกใหญ่ เอาอย่างละยาย
ผักติ้วจ้า
<laughs> โอ้วิธีหาของป่าเดี๋ยวสุยางเนาะ คนนั้นผักติ้วขาวพร้อมพี่น้อง
เห็นแล้วจ้าดอกผักติ้วขาวจ้าเฮ็ดน้อยดอกนึงจ้า
อืม เออ
จะรีตุ่มคักก็
อืม <laughs> เอาเห็ดไป <laughs> เออ อืมต้นผักติ้วพี่น้อง ต้นผักติ้วแม่นหมดบ่ แม่นหมดบ่ผักติ้วนี่ เอาหมองนี้ก็มีผักติ้วขาว
อันนี้ผักติ้วกินนี่นี่แถวนี้
อืม
แค่ผักติ้วกิน
โอ้ยยอดงามคักอุ้ยอ้วรัวอยู่ พี่น้องเลย
ไปเก็บแล้วคุณคุณไปเอาต้นคุณ
โอ้ยยอดไหมเอาไปกินกับแจวแซ่บ แจวบอง แจวบองแจวบอง
โอ้ขันว่าเกี่ยวก็ต้องบอกนี่แหละ
<laughs>
นั่นนั่นเก็บเอา
มาป่า
นั่นนี่นั่นนั่น
บ่ได้หนึ่งก็ได้อันหนึ่งเด้อพี่น้อง
งามนั่น นี่ว่านั่น แม่นเบิดนั่นนี่อยู่กับตาด่ากระตาเจ้านั่น
เอาตาตั้งอยู่จะฟ้าวใจเย็นๆว่าสั่นติ อืมนี่ ไอ้ใบใบใบข้างล่างเขายังสิจังแสบ กินเอาได้คือกันอู้ยอดไหม งามค่ะ ผักติ้วเอาไปใส่ต้มปลาแกงปลากระแซบ ผักติ้วผักติ้ว ผักติ้วพันธุ์นี่ ผักติ้วพันธุ์นี่เป็นพันธุ์ขาวพี่น้อง พันธุ์พันธุ์นี่แหละที่ว่ากินอร่อยนะ ลองกินพันธุ์นี้นะจ๊ะ ถ้าเป็นพันธุ์สีแดงนะมันจะจะออกฝาดฝาด ออกเฟื่อนๆแต่ก็กินได้แต่ไม่อร่อย แต่พันธุ์เนี่ยพันธุ์ขาวๆเนี่ยกินได้ อร่อยด้วย เขาจะออกเปรี้ยวๆนะโอ้ยข่อยเต็มตาคือกันละนี่ <laughs> ทั้ง ทั้งบักโคยทั้งผักติ้วก็เต็มตาแล้วพี่น้อง อืม หาของปลากระเยี่ยงนี่แหละจ้าอู้กำลังแตกยอดพี่น้องละ กำลังแตกยอด ยอดงามๆดึงดึง ดึงเลยดึง <laughs> โอ้ ยอดอ้วนรัว อยู่บ้านข่อยก็มีปลูกข่อยก็ไปปลูกพี่น้องเลย ยายปิดก็ไปปลูกเด้อ เอาไปปลูกที่บ้าน เอาไปปลูกไว้หลังบ้านต้นหนึ่งพี่น้อง กำลังงาม กำลังงามเลยนี่แหละ ผักติ้วนี่แหละ ไปหาเห็ดต่อจ้า มาเถอะคนเลยนี่ กำลังพอเห็ดนี่ เห็ดแบบเก่า ปวก กำลังพอกำลังพอเดี๋ยวหาหาหา กำลังเคยเห็นเห็ดหนางงัวอยู่หมองนี้ เห็ดหนางงัวอยู่นี่เอาอยู่เด้อพี่น้อง เสียบอยู่ หน้าวัว ดอกนึงดอกนึงดอกนึง ปวก งามจ้า เห็ดแบบนี้ เห็ดเผิ่งดอกสีโอเคเลย ดอกใหญ่นะเนี่ย ถือว่าดอกใหญ่ เนี่ยเห็ดเผิ่งหวาน เผิ่งน้อย แล้วเขากระดอกโอเคอยู่จ้า โดนเนาะ อือฮะฮะ <laughs> หัดเอ้ย <laughs> เห็ดแนวได้ดอก บ่เห็นเห็ดไทยเห็ดแนวได้ดอกข่อยก็ได้ อืมบ่เห็นเห็ดอีกแล้วโอ้ย <laughs> โอ้ยจะเหยียกหัวนะ จัง จังมือไม่หัดไทยนี่จะเย็นพี่น้อง อันนี้ไง เห็ดยัง เห็ดยัง กาว เห็ดไอ เห็ดไอนี่ เห็ดเหมือนเห็ด เหมือนเห็ดใส่เดือนแต่ว่าถ้าเห็ดใส่เดือนบ่มีปอกเพิ่นว่าบ่ให้เอาเด้อพี่น้อง เป็นเห็ดตะเบือ ถ้าเห็ดไส้เดือนไม่มีปอกนะ
เอาไปแกงกินให้ซื้อ
จับได้แล้ว หัวขโมย
อย่า เขาจะตา
เอาหน่อไม้พี่น้องหน่อไม้ปลา หน่อไม้ปลา อยู่หน้าผู้ใดกับบ่จัก บ่มีบ่มีเจ้าของตัวนะ หน้าบ่มีเจ้าของจ้ะ
บ่ได้มาก็มาเอา
ยายทอง
บ่ได้มาก็มาเอานี่ในห้อยเขาเจ้า
เอาแต่ที่ อ่อนๆที่กินได้ หาของป่าก็อย่างนี้แหละจ้า เป้เป้เอาไว้ข้างหลังก็สำหรับใส่หน่อไม้เด้อพี่น้อง ไปไปกลนมันคือกันเนี่ยนะ ไปขุดมันเอาเป้ไปน้ำ ได้หน่อไม้ก็เอา
หน่อไม้อยู่กุดนั่นบ่
อันนี้มาเก็บเห็ด
หน่อไม้อยู่กุดนั่นบ่นาเอ้ย
เห็นหน่อไม้ก็เอา
หน่อไม้อยู่กุด
ผู้เพิ่นดู
บ่ดี
เพิ่นดูเห็ดเห็ด เห็ดหน่อไม้สม เพิ่นน่ะเอ้ย
ก็ว่าจะได้แกงเลย
เอ้ยแกงแกงใส่เห็ด
แกงเหรอ แต่ว่าบ่ได้กินน้ำแกงหน่อไม้พอสามเที่ยได้กิน
<laughs> เตี้ย
มันได้กินได้ข่อย
อืม
กินกัน โอ้ยน้ำก็อยู่แต่ใต้พุ่นพี่น้อง
บ่ได้กินดอกน้ำ
นี่จะผักบ่ได้กินดอก
<laughs> พอและบ่หน่อไม้ เอาอันนั้นยังบ่ทันได้เอาใส่อยู่
อืม
โอ้เสียวน้ำขึ้น
อืม
เสียวน้ำออกก่อน
อืม อืม
โอ้ยมีทั้งอย่างล่ะเดี๋ยวเนี่ยมา ยัดมันปอกแท้
ปูนน่ะมีแต่ผัก
ผักติ้วอ่ะ
อืมจักเม็ด
เอาผักผักเมกว่าผักติ้ว
จักติวโอ้ยจะมันพากันอันไปทั่ว
โอ้ย ผักติ้วผักติ้ว อันใดผักติ้วก็ได้คือกันล่ะพี่น้อง อืมแนวใดข่อย
ฝนมาล่ะ
ฝนมาแล้ว มันสิได้เมียซะบ่นี่เห็ดมิแต่เห็ดอันนี้หลาย เห็ดปวกก็ได้อยู่ ได้ พอออมอยู่ อุ้ยเห็ดอันนี้ได้ยังออมแซ่บพี่น้อง เห็ดเพิงนี่แซ่บ
อืม อืม
นี่เขา
เจ้าก็ได้เฮ็ดอันนั้นหลายเถอะ
อืมได้แต่เห็ดเพิงอันนี้ละหลาย นี่เห็ดปวกก็ได้อยู่ดอกงามๆ
ย่างออกไปทางหมองเฮาอัน
เนี่ยผักติ้ว
หมองเฮาย่างไหมนะ
ผักติ้วงามๆพี่น้อง
หมองเฮาย่างไหม
นี่ก็โคยโคยโคย สับแต่
ก็บ่ได้เฮ็ดอันนี้หลายเดิ อืมเฮ็ดปวกนี่เป็นตะลิตุ เออว่ามันเฮ็ดตะเบีย
<laughs>
มันคือเฮ็ดตะเบียอีหลี
เอาเบิดละบ่หน่อไม้นี่
อืมนี่ทำไง
อืมไป
อืมย่างดี
เดินทางต่อ มาพอให้ปวกเลยหน่อยเดียวพี่น้องเอ้ย เขากำลังจะขึ้นอีกแล้วนะ
อืม
ตั้งขึ้นอีกแล้ว โอ้ย โอ้ยคน เดี๋ยวเห็ดปวกกสิมาอีกพี่น้องเอ้ยเห็ดปวกหน่อยมาแล้ว <laughs> ตาเก็บเห็ดปวกใหญ่พี่น้อง เห็ดปวกอีกแล้วพี่น้องเห็ดปวกน้อย สองดอก แต่บ่พอเป็นหมูคือเพิ่นเนาะ